สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิฟก็จะมาทำปีกไก่ชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะใช้ปีกปลายไก่ประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ หรือว่ากะเอาปริมาณ หนึ่ง จานพูนๆนะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็เตรียมชามผสมแป้งมาหนึ่งใบนะคะ ก็จะใช้แป้งทอดกรอบของตราอังเคิลบาร์นนะคะ ก็จะใส่ไปทั้งหมด สี่ ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แป้งตัวนี้ก็จะใช้ทอดไก่อยู่เป็นประจำนะคะ เพราะว่ากรอบอร่อยนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ก็จะใส่ไปทั้งหมด หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า หนึ่ง ช้อนแกงของเรานั่นเองนะคะ ตามด้วยน้ำเย็น สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ น้ำเย็นก็จะช่วยให้แป้งของเรากรอบ แล้วก็ทำให้เนื้อไก่กับแป้งเกาะติดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันนะคะ ถ้าแป้งหนืดแบบนี้นะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะคะ แม่กิฟก็จะใส่ไปอีก สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะค่อยๆใส่จะไม่ใส่ทีเดียวนะคะ กลัวว่าน้ำแป้งจะเหลวเกินไปนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีตะกร้อคนส่วนผสมนะคะ ก็สามารถใช้ช้อนได้เลยนะคะ ก็จะผสมให้เข้ากันแล้วก็จนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ ก็จะเหนียวเหนียวหนืดหนืดแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ปีกปลายไก่ สามร้อย กรัมนะคะ ที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้ช้อนคนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเนื้อไก่กับแป้งแล้วนะคะ แม่กิฟก็จะเหยาะพริกไทยขาวป่นไปสองเหยาะนะคะ แล้วก็จะบุบกระเทียมลงไปด้วยนะคะ กระเทียมบุบพอแตกนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบกระเทียมทอดมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินกระเทียม แล้วก็ความเผ็ดร้อนของพริกไทยก็ไม่ต้องใส่เพิ่มอีกแล้วนะคะ เพราะว่าในแป้งทอดกรอบเขาก็ปรุงมาสำเร็จแล้วค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะทำการหมักในตู้เย็นไว้ สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาทอดนะคะ พอหมักเนื้อไก่ครบตามเวลาแล้วนะคะ ก็เตรียมกระทะนะคะ เปิดไฟกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันปาล์มไปพอให้ท่วมเนื้อไก่นะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ มีฟองอากาศขึ้นนะคะ แม่กิฟก็จะตักปีกไก่ลงไปเลยนะคะ ก็จะใช้ช้อนตักนะคะ ก็จะตักน้ำแป้งลงไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ให้แป้งเคลือบเนื้อไก่นะคะ แล้วก็กินตรงแป้งทอดกรอบเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะคะ ก็จะชอบมากค่ะ ตักเนื้อไก่ลงไปทีละชิ้นนะคะ เพื่อแป้งจะได้เกาะอย่างสวยงาม แล้วก็ไม่ติดกันมากนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะแบ่งทอดอยู่สองรอบนะคะ ก็จะตักใส่พอให้เต็มกระทะนะคะ พอทอดไปสักพักนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ไก่เริ่มเหลืองนะคะ ก็พลิกกลับด้านทั้งหมดได้เลยนะคะ แล้วก็ทอดต่อจนสุกเลยค่ะ ปีกไก่ของเราก็เริ่มเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ คนไปคนมานะคะ จะได้สุกทั่วกันนะคะ จะได้กรอบทั่วชิ้นด้วยเนาะ พลิกไปพลิกมานะคะ จนสีเริ่มเข้มขึ้นนะคะ ก็จะมีเสียงกรุบกรอบแบบแคบแคบแคบก็สามารถตักขึ้นใส่กระชอนสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยนะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้นะคะ แล้วก็นำไก่ส่วนที่เหลือนะคะ นำมาทอดต่อได้เลยนะคะ เขย่าหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันลงในกระทะนะคะ จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ นำมาพักไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็นำจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่อมน้ำมันนะคะ กรอบนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ก็จะเคลือบทั่วปีกไก่แบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินแป้งแบบแม่กิ๊ฟมากๆเลยนะคะ แป้งกรอบๆนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากให้แม่กิ๊ฟทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย